มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศบค แจงข่าว อนุญาตขายเหล้าได้ หนึ่งถึงสอง พฤษภาคม หกสาม ก่อนงดยาวทัวร์จีน เตรียมเที่ยวไทยพฤษภาคมนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าศบค แถลงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะ ซึ่งหลังการแถลงข่าวมีการตอบข้อสงสัยต่างๆ เมื่อถามถึงกรณีข่าวว่ารัฐบาลจะประกาศให้งดการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อีกครั้ง ในวันที่ สาม พฤษภาคม หกสาม ทำให้เชื่อว่ารัฐบาลอนุญาตให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ในวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤษภาคม หกสาม เป็นความจริงหรือไม่ นายแพทย์ทวีสินระบุว่ายังไม่มีข้อสรุปแบบนั้น ซึ่งการประกาศงดจำหน่ายแอลกอฮอล์เป็นการประกาศของแต่ละจังหวัดเอง หลังมีการประกาศทำให้ตัวเลขผู้บาดเจ็บเสียชีวิตลดลงอย่างเห็นได้ชัด ในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ซึ่งยังเป็นคำสั่งตามพื้นที่คาดว่าภายในสัปดาห์นี้น่าจะมีข้อสรุป จากกระทรวงมหาดไทยค่ะ จากตัวเลขผู้ติดเชื้อถือว่าไทยคุมสถานการณ์ได้ยังไง รวมถึงมาตรการผ่อนคลายต่างๆ นายแพทย์ทวีสินระบุว่าก็ถือว่าผ่อนคลาย แต่ยังวางใจไม่ได้การคุมเชื้อได้ดีขึ้น เพราะทุกคนร่วมมือกัน แต่บางประเทศผ่อนปลนแล้วเกิดการระบาดระลอกใหม่ ดังนั้นต้องระมัดระวังในการผ่อนคลาย ซึ่งศบคใช้เวลาพอสมควรในการหามาตรการ และดูเรื่องผลกระทบด้วยเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็เศรษฐกิจค่ะ อย่างไรก็ตามก่อนวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ คงได้เห็นภาพของมาตรการการผ่อนคลายต่างๆ ซึ่งต้องรอประกาศของศบคเท่านั้นค่ะ ขณะที่มีข่าวว่านักท่องเที่ยวจีน เตรียมตัวที่จะเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย ในเดือนพฤษภาคมนั้น โฆษกศบคยืนยันว่าไม่เป็นความจริง เพราะว่าตามประกาศของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย ออกประกาศฉบับที่ สี่ ขยายเวลาห้ามบิน เครื่องบินทุกชาติเข้าไทย ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ทำให้นักท่องเที่ยวยังไม่สามารถเดินทาง เข้ามาในประเทศไทยได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ